คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับการ์ดร้านอาหารชื่อดังที่ได้มีการรุมทำร้ายลูกค้า สาม คน มีข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วบอกว่า สาม คนนี้ที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ย
ค่ะ
สองในสาม เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่หนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
นะ ส่วนการ์ดเนี่ยทั้งหมด สิบสาม คนที่เขาบอกว่า สิบสาม คนนะ โดยจำนวนหลายๆคนนั้นน่ะเป็นทหารด้วยอ่ะ
อืมค่ะ
เออนะคะทีนี้ก็เลยบอกว่าตอนนี้แต่ละ แต่ละ หน่วยของทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละค่ะเขาก็ออกมาให้ให้ข้อมูลโดยที่ยังคงเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมกันอยู่นะคะแต่ว่าคลิปเนี้ยที่ออกมาคือรุนแรงมาก
อืม ค่ะ
โดยที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลชี้แจงกรณีพนักงานร้านอาหารชื่อดังรุมทำร้ายผู้มารับประทานอาหารได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณห้าทุ่มของวันที่ ห้า ตุลาคมกลุ่มลูกค้าสามคนไปรับประทานอาหารที่ร้านดังกล่าวแล้วก็มีปัญหากับลูกค้าโต๊ะข้างเคียงแล้วก็สาดน้ำใส่หน้าของคู่กรณีแต่มีพนักงานของร้านเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็ให้กลุ่มลูกค้าเดินทางกลับออกจากร้านไปก่อนกระทั่งร้านปิดพบว่ากลุ่มลูกค้าได้อยู่ภายในรถยนต์บริเวณลานจอดรถด้านหน้าร้านอาหาร ทางด้านพนักงานดูแลของร้าน สิบสาม คนเนี่ยก็เข้าไปสอบถามจึงได้มีปากเสียงกันแล้วก็ได้ใช้กำลังชกต่อยกลุ่มลูกค้าจนได้รับบาดเจ็บ ผู้บาดเจ็บจึงได้ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.บางเขนกลุ่มพนักงานของร้านดังกล่าวจึงได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ พนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนนะคะว่าร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจค่ะ โดยที่พนักงานของร้านก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปโดยที่ไม่มีการควบคุมตัว ซึ่งกรณีดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนพนักงานสอบสวนจะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะคะเพื่อให้เป็นธรรมกับทุกฝ่ายเลยขณะที่ต้นสังกัดแน่นอนกระทรวงกลาโหมค่ะทางของพลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าพลเอกชายชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหมไปตรวจสอบรายชื่อกำลังพลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนอกเวลาราชการที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านหลักสี่สะพานใหม่ โดยขอให้หน่วยงานต้นสังกัดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งตัวกำลังพลที่เกี่ยวข้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายและขอให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและพิจารณาทางวินัยกับกำลังพลที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมดังกล่าว และก็กำชับขอให้ทุกหน่วยทหารกวดขันและกำกับดูแลทางวินัยกำลังพลอย่างต่อเนื่อง นะคะนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเวลาราชการแล้วก็ในเวลา นอกราชการเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีอ่ะ
ค่ะ ใช่ตามอาชีพเนาะ
เออ ใช่ค่ะ
อืม